อ้าวไอ้น้อง เจอเองอีกแล้ว พี่อยากจะขอบคุณเองมากเลยวันนั้น พี่ติดไปเน็ตแรงมากเลย
โอ้โห ผมขายมิตซู
อ๋อ นี่นึกว่ายูนิฟอร์มใหม่ของเน็ตทูเนี่ย
โถ่นี่เลยคันนี้เลยแรงไม่แพ้เน็ตทรูคันนั้นเลยครับ
อ่ะ อืม
คันนั้นเนี่ยโปรแรงจูจ๊าดนะนี่เลยโปรแรง
จูดจูด
โปรแรงจูดจูด คันนี้นะฮะโปรโมชั่นยาวไกลไปถึงเมกาโอ
เอ้ย
้
นี่ เอฟ ซี อเมริกาอีกแล้วเนี่ย
พี่เปิ้ลโทรหาเลยครับพี่จะกลับบ้านเดือนตุลา
อืม อ่า
อยากจะให้น้องมิวคนดีจัดรถให้สักคราเพื่อที่ไม่ให้เสียเวลาผมก็เลยจัด Xpander รอๆให้สักหนึ่งลา
ให้สักเป็นบุญตาโอ้โถ
อ๋อ ให้สักเป็นบุญตาครับผมนี
อืม่
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคาน คันนี้นี่มาแรงจากอเมริกานะครับลูกค้าทักมานะครับให้เอารถไปส่งให้ที่บ้านที่สกลนครครับผมนี่กับโปรโมชั่นดาว
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ปีพร้อมแต่งแบบนี้
โอ้โห
ใครกำลังตามหาโปรนี้อยู่คันนี้แต่งให้ทั้งคันครับผมในรุ่นนี้ครับแต่งอะไรบ้างครับเริ่มจากด้านหน้าครับกระจังหน้าเอาผาดมาเรียบร้อยแล้วนี่แบบนี้หล่อๆนะครับซึ่งกระจังหน้าเอาผาดตัวนี้นะครับเป็นรุ่นเวอร์ชันล่าสุดนะครับนี่มีรูระบายอากาศใหญ่ขึ้นเยอะขึ้นแบบนี้พอเป็นรุ่นใหม่นะครับระบายความร้อนดีขึ้นแบบนี้เป็นไงครับซึ่งเจ้ากระจังหน้ารุ่นนี้นะครับ match กับชุดแต่งด้วยนี่
อืม
ชุดแต่งรุ่นนี้นะครับเป็นชุดแต่งทรงเทพของพวกเรานะครับซึ่งเราต้องบอกเลยว่า Rider Generation สาม นะครับไฟ Daylight เป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับมีเส้นสปอร์ตสีแดงสวยแล้วเราก็ถูกใจมากๆซึ่งกระจังหน้าตัวนี้มีการรีมิกซ์ไฟดวงนี้ครับ
อ่า นี่
นี่ให้เป็นสีแดงเข้ากับด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้นะครับ Xpander สีดำ X สีแดงครับผม
อือหือ
และสเกิร์ตด้านข้างครับหน้าตาแบบนี้ครับผมนี่
อือหือ
มีเส้นสปอร์ตยาวจากหน้าไปถึงหลังพร้อมโลโก้คำว่า Rider แบบนี้
นี่อันนี้ของแท้นะครับ
และสำหรับชิ้นสุดท้ายนะครับสเกิร์ตด้านหลังครับมาแบบนี้เลยครับท่อสปอร์ตท่อคู่โครเมียมท่อเหลี่ยมแบบนี้
อือหือ
อ่ามีคำว่า Sport Rider มาพร้อมเส้นสปอร์ตสีแดงมี diffuser และมีไฟทับทิมเพิ่มอีกหนึ่งดวงเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืนที่รถคันหลังส่องไฟมาหาเราและเขาจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้จะได้ไม่ต้องขับมาชนนะจ๊ะ
เอ้ย เอ้ย โอ้โห
ในรถรุ่นนี้นะครับจะเป็น Xpander GT นะครับจุดสังเกตของเขาคือตัวคอนโซลตรงนี้ครับผมนี่ตั้งแต่ด้านซ้ายไปด้านขวานะครับยาวไปถึงแถบข้างประตูนะครับเป็นสีน้ำตาลไหม้แบบนี้นะครับอ่าถ้าเป็นรุ่น
อ่า
Cross จะเป็นสีน้ำเงินกลมนะครับแต่พอเป็นรุ่น
อืม
จี ที จะเป็นสีน้ำตาลนี้ครับก็จะทำให้ดูสุขุมมากยิ่งขึ้นครับดูเท่ด้วย
อื้อหือ
และอย่างวัสดุเป็นหนังแท้นะจ๊ะ
อ๋อ
เราได้ติดตั้งเรื่องจอ Android ขนาด สิบ นิ้วเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หน้าตาน้องเขาดูไฉไลมากเลยครับแล้วเจ้าจอตัวนี้นะครับมีกล้องรอบคันแบบนี้นะครับอ่าเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเราจะเห็นภาพรอบคันเห็นภาพด้านหลังและที่สำคัญนะตลอดการเดินทางเรากล้องรุ่นนี้บันทึกภาพทั้งสี่กล้องตลอดเวลาเปิดดูได้ตลอดเวลาเช่นกัน
อื้อหื
และสำหรับรถคันนี้นะครับเราได้ติดตั้งความปลอดภัยมาให้เรียบร้อยแล้วครับกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะครับพร้อมจอกะระยะเวลาถอยครับผมซึ่งเจ้าจอตัวนี้เราจะติดอยู่ด้านข้างหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับโดยหลักการทำงานของน้องเขานะครับเวลาเราถอยเข้าวัตถุนะครับจะมีตัวเลขบอกยิ่งตัวเลขน้อยแปลว่าระวังนะคุณพ่อใกล้จะชนแล้วอ่า
อ่า โอ้ นี่ปกติพี่ไม่เคยเห็นนี่มันรุ่นท็อปใช่ไหมเนี่ย
นี่คือรุ่นท็อปและจัดเต็มให้ลูกค้าเราทุกคนครับ
อือหือ
ไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับไม่ให้ดูไม่ได้
อืม
สิ่งที่ชอบที่สุดเลยคือพรมครับผม
เฮ้ย
ต้องบอกก่อนนะพรมอันนี้เนี่ยลูกค้าเป็นคนเลือกเอง
อืม
เลือกจากใจและเราตัดให้จากใจเช่นเดียวกันครับ ว้าวเป็นไงครับนี่ นี่คือพรม วี ไอ พี สีชมพู pink อ่าตัดด้วยตัวไวนิลลายกุชชี่สีครีมโอ้โหพอมองเข้าไป
เออ เข้ากันมาก
พอมองเข้าไปข้างในเป็นไงครับดู clean ดูสว่างดูโทนไปทางเจ้าหญิงอ่ะเออฉันคือเจ้าหญิงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แบบออกแนวเจ้าหญิงเลย
นี่ครับคือความพิเศษที่ออกรถกับพวกเรามิตซู JMC นะครับเรามีสีพรมให้ลูกค้าเลือกหลายสีมากและให้ลูกค้า mix เป็นของตัวเองและบอกได้เลยนะว่าพรมทุกชิ้นไม่เคยสต็อกสั่งตัดเท่านั้น
คันต่อคันครับผม
ไม่ว่าจะแถวหนึ่งแถวสองแถวสามยาวไปถึงด้านหลัง ปูเต็มคันครับอันนี้ที่เรียกว่า เจ็ด ดี
นี่
ในรถคันนี้นะครับราคาค่าตัวน้องเขาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับเป็น Xpander GT รุ่น Hybrid ครับผมโปรโมชั่นที่ลูกค้าออกรถคันนี้นะครับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีของแต่งจัดให้แบบนี้เลยนะครับไม่ว่าวันนี้จะเห็นอะไรอยู่ตรงไหนได้ทุกชิ้นแถมรุ่นท็อปให้ทุกตัวโดยเฉพาะจอหน้ากล้องรอบคันมีประกันให้ถึงสองปีเลยนะถ้าไม่ดีจริงไม่เจ๋งจริงไม่กล้ารับประกันนานขนาดนี้นะครับและสำหรับใครที่ชอบนะครับแนวการแต่งสายสปอร์ตนะครับผมขอแนะนำเป็นรุ่น จี ที คันนี้เลยนะครับเพราะแต่งออกมาได้ดูสปอร์ตมากดูเท่มากๆเลยนะครับและสุดท้ายนะครับถ้าคิดจะออกรถ Xpander นะครับคิดถึงพวกเรามิตซู JMC นะครับผมมะมิวและน้องโก๊ะตี๋พร้อมที่จะจัดโปรที่ดีที่สุดที่คุ้มที่สุดที่ไม่มีใครกล้าให้ลูกค้าให้เองครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ขอตัวและสวัสดีครับผม